สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้ทำการล้างแล้วครับท่านสองรอบนะครับเนี่ยสองรอบนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับได้ทำการล้างมาสองรอบเลยนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ก่อนอื่นขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับท่าน เพื่อที่จะ ให้ผมมีกำลังใจได้หาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องได้ดูและได้ชมนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน เป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ยคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยดูสิครับเงาวับทีเดียวครับท่าน ทำการล้างแค่สองรอบเองนะครับยังสวยงามขนาดนี้ ถ้าทำการอีกรอบหนึ่งแล้วจะเป็นสภาพสภาพไหนครับแต่ที่ผมไม่กล้าทำการล้างเพราะว่ากวนเป็นแนวอื่นไปมากกว่าครับไม่ใช่แบบนี้นะครับท่านมันเคยมีมาแล้วนะครับตัวอย่างของผมเนี่ยทำการล้างเองครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยชมชัดเจ๋วไหมเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับท่านไม่มีการสึกหรออะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองครับที่ทำการล้างแล้วครับท่านดูมีการสึกหรอไหม ไม่มีการสึกหรอเลยครับเหรียญนี้ครับโดยบุบระบี้เนี่ยมีแน่นอนครับตามตามขอบเหลี่ยมครับขอบวงกลมด้านนอกนะครับวงกลมด้านนอกนะครับดูสิครับ ตรงกลางมีไหมหมุนไปเรื่อยๆครับยังมองยังไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย ไม่มีนะครับท่านที่ผมดูครับไม่มีครับแต่ ขอบวงนอกนี่มีแน่นอนครับเยอะแยะพอไปหมดครับนี่แหละครับทำการล้างจะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับท่าน แต่ถ้าเหรียญที่ยังไม่ทำการล้างจะไม่เห็นชัดเจนเหมือนกับที่ทำการล้างแล้วนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ยนี่ครับชัดเจนนะครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลสามตัวที่กันอยู่ที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับจะได้มือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับท่าน สองห้าสี่สามนะครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับนี่สำหรับปีสองห้าสี่สามนี่อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่หกครับท่าน ใช่ครับอันดับที่หกครับท่าน ราคาสูงโอกาสทีเดียวนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่สามเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เจ็ดร้อยบาทพอดิบพอดีครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบครับขยับขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเจ็ดร้อยบาทไปแล้วครับท่าน เจ็ดร้อยบาทไปแล้วนะครับสำหรับปีสองห้า สี่สามนี้นะครับท่าน ยู เอ็ม ซี เจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับสำคัญครับตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อย ยี่สิบไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบครับ หนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับ